สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันจุดพิกัด วัดมงคลมิ่งเมืองนะครับหรือวัดป่าช้าไทยนะครับวันนี้ก็ชวนหลานสาวนะครับมานำนะครับมะเฟืองออร์แกนิกนะครับเอ่อเราจะคัดผลนิดนึงสำหรับยายชีนะครับเพราะว่าคือตรงนี้นะครับไม่ใช่ดราม่าหรือว่าไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเลยครับตรงนี้เราเราเคยปฏิบัติกันมาแล้วนะทุกครั้งที่เราเก็บมะเฟืองออร์แกนิกหรือว่าเก็บผักออร์แกนิกปลอดสารพิษนะครับนะมามามาได้เราก็อยากให้แม่ชีครับยายชีได้ฉันของที่ปลอดสารพิษวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งตอนหลังนะครับตอนนี้มะเฟืองก็รุ่นหลังเนี่ยครับเขาเจอฝน นะครับแล้วก็เขาเจอเจอปุ๋ยที่ที่เราฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปครับผลมะเฟืองใหญ่ขึ้นแล้วเคยนำมาถวายยายชียายชีกับจะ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 ฉันกับยานะครับหลังจากทานยาแล้วเพราะว่ายายชีบอกว่ามะเฟืองเนี่ยครับเป็นเอ่อเป็นยาแบบหนึ่งนะครับผมเทคนิคนิดนึงนะครับผลมะเฟืองถ้าเรามาทานกับน้ำผึ้งรวงนะครับก็จะเป็นพุทธโอสถเป็นยาได้ด้วยนะครับผมนะลอง search หาข้อมูลจาก จาก YouTube หรือว่า Google ดูนะครับคุณประโยชน์มะเฟืองนะครับผมนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ครับมะเฟืองเวลาเวลาเจอน้ำนะครับก็จะทำให้ผลใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับหลานสาวนะครับน้องทีย่านะครับมือขวาของของอาจารย์โจ้นะครับเป็นผู้ห่อให้จะห่อให้สูงสูงแต่ข้างล่างก็ห่อบ้างแต่หลักๆเกือบร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องเทย่าเป็นห่อก็ต้องขออานิสงส์จากเทย่าด้วยนะครับลูกผลบุญตรงนี้เทย่าช่วยห่อมะเฟืองถ้าไม่ห่อนี่เสร็จใครลูก
เสร็จหนอนค่ะ
เสร็จหนอนหนอนมาจาก
แมงวันทอง
<laughs> น้องจากแมงวันทองใช่ไหมผมเจอแมงทองปั๊บเขาจะล่วงเลยนะครับวันนี้ก็รู้สึกเกิดปิติใจกับหลานสาวนะครับทุกครั้งที่เก็บที่เก็บมะเฟืองได้กันสองคนก็จะชวนหลานสาวนะครับมาถวายยาชีขึ้นหรือว่ากับแม่ชีที่วัดนี้ได้ได้บริโภคผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะไปเดี๋ยวเราก็จะนะครับเดี๋ยวเราก็จะถือโอกาสอ่าเจอยาชีพอดีเลยครับไปเทยาไปลูกไป
ค่ะจะล่วงเลย โอเคค่ะ
ไปถวายยาชี ยาชีมาพอดีเลยธรรมะจัดสรรมากเทยา ยาชีครับเอามาเฟืองมาถวายครับผมธรรมะจัดสรร มาลูกมาเดี๋ยวเทย่ามาถวายยาชีกัน เพราะว่าเออจำได้ว่า จำได้ว่ายายชีชอบมาเฟืองลูกหาม
สวัสดีค่ะ
ครับยายชีไม่ต้องรีบครับค่อยๆเดินครับรู้สึกปิติใจมากเลยครับยายชีตอนแรกว่าจะมาถวายแต่ลูกยังเล็กอยู่ตอนนี้ลูกใหญ่ก็ก่อนหน้านี้ครับมีความสุขทุกครั้งนะครับแล้วก็ยายชีที่จะให้พรคือพรก็คือพรอันประเสริฐเพราะว่ายายชีที่เป็นยายชีที่ เป็นยายเนื้อดำบุญนะครับเพราะว่าท่านจะปฏิบัติกิจ กิจของชีได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาท่านหลังจากที่เคยมาสวดมนต์กับยายชีแล้วยายชีก็จะสนทนาธรรม ให้ปรัชญาชีวิตให้วิธีคิดให้พรนะครับ อิ่มอก <laughs> อิ่มใจทุกครั้งที่ได้มา มาถวายยายชีนะเทย่านะ
ค่ะ
ต้องขออาจารย์โจ้ต้องขอบคุณเทย่าด้วย ถ้าผุดมะเฟืองพวกเนี้ยถ้าเทย่าไม่ช่วยห่อนะครับ คงจะไม่สวยนะนะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวขอถวายยายชีก็ปิดการไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อยายชีไปชีขึ้นยายพรปิดได้เลยแล้วลูก